Welcome to my musical world.
โอเคครับ สวัสดีชาว Rov ทุกท่านนะครับผม วันนี้จะพามาดู skin ใหม่ของยีน่าครับ มาเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ skin นี้นะครับผมมีความ rare นะครับ เท่ากับ skin Ultimate เลยนะครับผม และช่วงนี้ลดราคาจาก หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับ เหลืออยู่ หกร้อยเก้าสิบ คูปองได้นะครับผม จะพาไปดูเจ้า skin ยีน่าเลย
Who do you think I am?
ครับผม
Who do
Welcome to my musical world.
เป็นยังไงกันบ้างครับผม ความสวยของ skin นะครับ ถ้าชอบแนะนำให้ซื้อเลยครับ รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาครับ นี่ฮะ เหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ผมแจ้งผิดเมื่อกี้นะฮะ โอเค แนะนำให้ซื้อครับผม หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเล่นยีน่าหรือไม่อยากจะเสียคูปองซื้อจริงๆอ่ะ อยาก อยากเก็บไว้รอตัวอื่นอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวครับ อ่า skin ทีมนี้นะครับ มีด้วยกันสี่ตัว รอเขาอัปเดตเข้ามานะครับ ซึ่งยีน่าเนี่ยเป็นตัวแรกที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับผม แล้วก็ถามว่าตอนซื้อ skin นี้เราได้กรอบรูปไหมครับ ได้นะครับ กรอบรูปนะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับว่าได้กรอบรูปลักษณะไงก็ตอน login วันใหม่ของของวันนะครับ มันจะมีขึ้นหน้ากิจกรรมบอกเลยนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมอยากจะรีวิว skin ให้ดูในเกมนะครับ แต่ว่าคูปองเหลือหนึ่งนะครับผม ถ้ายังไงผมฝาก Richmanshop ไว้ด้วยนะครับ บริการเติมเกมเติมดีนะครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้เลยนะครับผม ไปเติมกันได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองนี่ก็เติมมาเหมือนกันนะครับ ในกิจกรรมรอบที่แล้วของ Violet ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับผมก็ผมก็เติมซื้อเจ้า skin Violet นะครับ
I will embrace the power of darkness.
นี่ครับ ก็จะเป็น skin นี้นะครับ ที่ เติมซื้อไปหมดไปประมาณ สามพันห้า สามพันห้าร้อยคูปองได้นะครับ ไม่ใช่สิ สามพันห้าร้อยบาทนะครับ หมดไป สามพันห้าร้อยบาท โอเคครับ ถ้ายังไงก็ สนใจก็เติมซื้อเก็บกันไว้ได้นะครับสำหรับตัวยีน่าเพิ่งได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ กิจกรรมช่วงนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับ วงล้อลอตเตอรี่ของ อ่าฮาโลวีนนะครับ กิจกรรมนี้แนะนำนะครับ แนะนำ ให้ทำนะครับผมแนะนำให้ทำ ซึ่งตัวอ่าลูกกวาดห้าสิบ ห้าสิบอันเนี่ยรู้สึก มันจะขายอยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าคำว่าแนะนำเนี่ย จะอยู่ข้างๆกับ ลูกกวาดสามคูปองนี่เลย ซึ่งผมซื้อแล้วก็ทำการหมุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แลกสกินเรียบร้อยแล้ว
My stage must be the pinnacle of audio and visual art.
นะครับ แนะนำนะครับผมให้เติมนะฮะ สองสำหรับอ่าสองกิจกรรมนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับ อ่าวาโลพาร์ทนะครับผม สำหรับซีซั่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับเพราะว่าเป็นซีซั่นฮาโลวีนเนาะก็แนะนำให้เติมครับผม คุ้มแน่นอนครับสำหรับซีซั่นนี้แต่สำหรับ คนที่ไม่เคยเติมนะครับ เติมซีซั่นเนี่ยอ่ามันจะเติมถูกลงนะครับ มันจะเติมถูกลง นะครับผมยังไงก็ ไปเติมกันได้นะครับผม ถ้าเกิดใครไม่รู้เอ๊ะจะเติมยังไงก่อนยังไงก่อนมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ แนะนำให้เติม Royal Pass กันก่อนนะครับผมเพราะมันจะได้ฮีโร่และ skin เยอะนะครับผม หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ถ้าสำหรับมือที่แบบกำลังเล่นอยู่แล้วก็แนะนำครับผม skin ไหนมานะครับ อย่างยีน่าเนี่ย มาลดราคาตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ ให้แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะอะไรมันมาเฉพาะช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมเฉพาะช่วงกิจกรรมเท่านั้น ซื้อเก็บไว้ได้ซื้อเก็บไว้เลยครับผม
Welcome to my musical world.
นะครับ ก็ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามผลงานไว้ด้วย มีข้อติชมตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเติมคูปองก่อนนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ